สำหรับท่านที่กำลังมองหาปืนฉีดพ่นยาและอุปกรณ์เสริมสำหรับใช้งานกับปั๊มพ่นยา ช่อง LMT Group เรามีผลิตภัณฑ์จาก Maruyama สินค้าคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น มาเริ่มกันที่ปืนฉีดพ่นยา SkyZoom ขนาดเกลียว จี หนึ่งทับสี่ ใช้งานกับปั๊มพ่นยา สาม สูบรุ่น Neo อัน โฟ ปั๊มพ่นยา สาม สูบแบบต่อตรง และเครื่องพ่นยาสะพายหลัง มาต่อกันที่ก้านพ่นยา PWFLHeadNozzleR เหมาะกับใช้งานกับเครื่องพ่นยาสะพายหลัง และปั๊มพ่นยาแบบต่อตรง มาต่อกันที่สายฉีดพ่นยาคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น รุ่น LightHose เอช แปดจุดห้า มิลลิเมตรขนาดเกลียว จี หนึ่งทับสี่ ความยาว หนึ่งร้อย เมตร และ LightHose สิบ มิลลิเมตรขนาดเกลียว จี สามทับแปด ความยาว หนึ่งร้อย เมตร มาต่อกันที่หัวกรองน้ำไซโคลนคลีนเนอร์มีขนาดเกลียว จี หนึ่งทับสี่ และ จี สามทับแปด ให้เลือกใช้งานตามขนาดสายพ่นยา สายกวนน้ำยาสำหรับผสมสารเคมี ขนาดถังไม่เกิน หนึ่งพัน ลิตร รุ่น Mixer สาม เอ็ม ดับเบิลยู แอล เจ หนึ่ง ความยาว สาม เมตร และรุ่น Mixer สี่ เอ็ม ดับเบิลยู แอล เจ หนึ่ง ความยาว สี่ เมตร ใช้งานได้ดีกับปั๊มพ่นยา สาม สูบ รุ่น Neo อัน โฟ งานเกษตรงานสวนวางใจเรา Maruyama